โอเคผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาอัปเดตกิจกรรมไททันกันนะครับว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมนะจากคลิปที่แล้วที่ผมทำไปนะครับก็อันนั้นคือยังไม่ทั้งหมดนะแต่ว่าในคลิปนี้น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับที่เขาอัปเดตมาใหม่นะรวมถึงค่าสถานะปืนด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกนะว่าค่าสถานะปืนมันจะดีหรือเปล่านะเอ้ยและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็สำหรับน้องที่ถามมานะครับว่าทำไมพี่ยังไม่แจกเพจสักทีพี่แจกจริงหรือเปล่าพี่ตอบได้เลยนะครับพี่แจกจริงนะแต่ว่าต้องรอหน่อยนะเพราะว่าคลิปหนึ่งของพี่นี่ยอดไลค์นี่ยังไม่ถึงสิบเลยนะถ้าพี่แจกไปเงี้ยแจกสักร้อยหนึ่งมันก็ไม่ไหวมันไม่ไหวพี่นะคือแบบคือแบบมันน้อยอะคนดูน้อยอะไรน้อยด้วยนะพี่แจกไปก็เหมือนแบบพี่โยนตังเล่นนะเนาะไม่มีอะไรตอบแทนพี่เลยอะไลค์ก็ไม่ค่อยมีเนาะเออก็ต้องเข้าใจพี่ด้วยนะพี่พอใจในไลค์สิบไลค์ขึ้นยี่สิบไลค์อย่างเงี้ยพี่ก็จะแจกนะครับทุกคนพี่ก็จะสุ่มนะก็เข้าใจกันแล้วเนาะเข้าใจพี่ด้วยนะครับว่าพี่ตังไม่ได้เหลือขนาดนั้นนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าโอเคก็อย่างแรกนะครับก็จะเหมือนเดิมเลยนะเป็นหน้าปกที่คลิปที่แล้วพี่ได้ทำไว้นะครับผมก่อนเข้าเกมนะเป็นหน้าฉากก่อนเข้าเกมก็จะเป็นไททันเกาะสู้กับไททันเอเลนนะครับก็สวยมากๆเลยนะครับแต่ว่าอันนี้มาแบบชัดหน่อยนะเอออันนี้ก็เครดิตก็ข้างล่างมุมขวาเลยนะครับเจ็ด Data X นะอันนี้พี่ก็แปลมาจากเขาเหมือนกันนะครับก็มาให้น้องๆดูนะก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับก็ต่อไปนะครับที่เขาอัปเดตมาใหม่ก็จะเป็นหน้าตาไททันนะครับที่สามารถแยกชิ้นได้เลยนะเป็นแบบหน้าตาเปล่าๆนะครับอย่างแรกก็จะเป็นไททันอะไรสักอย่างหน้าตาโตๆนี่อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยนะว่าเป็นไททันอะไรใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกให้พี่รู้ได้นะครับก็เป็นไททันหน้าตาอย่างนี้นะครับหน้าตาประหลาดๆหน่อยนะก็โอ้โหเซิร์ฟเขาขายอยู่ที่พันห้าเพชรเลยนะแต่ว่าเซิร์ฟไทยน่าจะมาแบบรูปแบบสุ่มนะผมว่าไม่น่ามาขายหรอกต่อไปก็จะเป็นไททันอ้าปากกว้างๆนะครับไม่ได้ใจนะเขาเรียกว่าอะไรได้เป็นไททันวิปริตนะครับไม่รู้ว่าตัวไหนวิปริตนะไอ้เมื่อกี้หรือว่าอันนี้นะแต่อันนี้ก็โหน่ากลัวนะนี่น่ากลัวจริงนะนี่ไททันเนี่ยนี่ก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับใครแฟนอนิเมะก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นตัวอะไรนะสำหรับพี่ไม่ใช่แฟนอนิเมะนะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อ่าเป็นหน้ากากไททันเกาะนะครับผมก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็จะเหมือนปกติเลยนะนี่ต่อไปก็จะเป็นหน้าของไททันเอเลนนะครับผมว่าอันนี้สวยสุดละสำหรับพี่นะอันนี้สวยสุดละนี่นะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมหน้าโคตรโหดอะโคตรดุอะดูหน้าดิอันนี้น่าจะสวยจัดเลยนะเนี่ยสำหรับพี่นะก็สำหรับน้องอันไหนสวยก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมไอ้สีหน้าเนี่ยนะน้องคิดว่าอันไหนสวยก็คอมเมนต์มาให้พี่อ่านหน่อยนะโอเคก็มาอยู่ในส่วนของตัวนะเป็นตัวไททันนะอันนี้ผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูก็เดี๋ยวมาให้ดูในคลิปนี้เลยละกันนะอันนี้ก็จะเป็นไททันเกาะนะครับผมโอ้ยแล้วเขาเซ็นเซอร์ทำไมล่ะนี่มันมันโป๊เหรอเขาเซ็นเซอร์ไว้ด้วยนะนี่ก็ใครที่อยากดูเต็มๆก็ไปดูคลิปที่เราได้นะครับผมแบบไม่เซ็นเซอร์นะนี่ก็เป็นไททันเกาะนะครับผมนี่เป็นควันออกปากด้วยนะนี่หน้าตายังดุอะครับดูดิก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมดูกล้ามเนื้อนะแล้วควันออกปากนะโคตรเท่ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นไททันเอเลนนะครับนี่ก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับหูถ้าเปิดตัวถ้าเปิดตัวต่อยโอ้โหโคตรเท่ถ้าเปิดตัวหูจับเวียงโอ้โห เท่ว่ะเซิร์ฟเขาขายแค่พันสี่เองนะก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะสำหรับเซิร์ฟเขาแต่ว่าเซิร์ฟเราน่าจะเกลือนะผมว่าน่าจะมารูปแบบสุ่มก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ไททันเอเลนนะนี่ทุกคนว่าสองตัวนี้ตัวไหนสวยกว่าก็คอมเมนต์มาให้พี่รับฟังได้นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะนี่ก็เท่เท่ตามเคยนะไททันเอเลนต่อไปก็จะเป็นเหมือนชุดเป็นชุดผู้หญิงนะครับผมอันนี้ผมได้ไปแบบได้ไปดูมาละเขาเรียกว่าหน่วยสำรวจนะถ้าจะไม่ผิดก็ถ้าผิดก็อย่าว่าผมนะนี่หน่วยสำรวจนะทุกคนนี่ก็ชุดก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเหมือนในการ์ตูนเป๊ะเลยนะนี่ในการ์ตูนหรือในหนังวะก็เหมือนทั้งสองอย่างนะก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับก็แบ่งได้เป็นสี่ส่วนนะเป็นเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมนะครับนี่อันนี้ทรงผมนะครับนี่อันนี้เป็นเสื้อนะเสื้อก็มีท่าเปิดตัวด้วยนะครับนี่อันนี้เสื้อนี่กางเกงรองเท้าก็เป็นแบบนี้เลยนะครับต่อไปก็จะเป็นตัวผู้ชายนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือใครนะตัวผู้ชายเออเป็นหน่วยสำรวจเหมือนกันนะเสื้อมันคล้ายๆกันเลยนี่นะทรงผมหนุ่มเกาหลีทรงผมหนุ่มเกาหลีนี่ก็ประมาณนี้เลยนะอันนี้เสื้อนี่ก็ทางเซตก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมก็มาต่อไปก็เป็น skin ปืน พี เก้าสิบ นะครับอันนี้พี่ก็ได้ไปหาข้อมูลมาแล้วเนี่ยพี่ก็ได้ไปแปลภาษามาเป็นเรียบร้อยแล้วก็ค่า status ก็อยู่ที่ความเร็วในการยิงบวกหนึ่งจอกอบวกหนึ่งแล้วก็ความเร็วขึ้นที่ลบหนึ่งนะครับผมสำหรับ พี เก้าสิบ ตัวนี้นะก็เป็นรูปไททันอย่างนี้เลยนะครับผมนี่เอาเรื่องจัดนี่นะครับผมอันนี้ภาพชัดหน่อยนะจากคลิปที่แล้วภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นี่นะครับผมก็สวยมากๆเลยนะครับผมไททันนี่ต่อไปก็จะเป็นลูกซองยาวตัวท็อปเลยนะครับเป็นไททันตัวใหญ่นะไททันยักษ์นะเป็นกะโหลกไททันยักษ์อ่ะผมไม่รู้ว่าไททันอะไรนะเห็นเขาเรียกกันนะไททันยักษ์ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ stat ก็จะอยู่ที่ damage บวกสองแล้วก็เจาะเกราะบวกหนึ่งความเร็ว reload ลบหนึ่งนะครับก็ stat ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ เป็น stat แบบ damage เลยอะ damage ล้วนๆเลยอะแมวแมวอัตราการยิงแมวอัตราการยิงเลยอะกะเอาตัวพังเลยอะอันเนี้ยเจาะทีอะเม็ดสองเม็ดตายเลยอะลูกซองเนี่ยก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมสวยมากๆเลยนะควันดูควันดูเอฟเฟกต์สายฟ้านะหูย แม่งอยากให้แม่งขายแบบนี้ว่าเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเดี๋ยวผมจะเติมเลยแต่มันไม่มีทางนะนี่ถ้าเปิดตัวก็ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ ดูกันชัดๆไปเลยลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับอ่ากิจกรรมไททันนะครับถ้ามีอัปเดตอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมก็จะมาให้ดูอีกนะก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครชอบข่าวสารแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมเวลามีข่าวสารอะไรพี่จะได้อัปเดตให้น้องๆฟังนะครับน้องก็จะได้รับรู้เป็นคนแรกๆเลยนะโอเค แล้วก็เรื่องเพชรก็เหมือนเดิมนะครับผมถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมเม้น ยู ไอ ดี นะครับถ้าคลิปนี้ถึงสิบไลค์ยี่สิบไลค์เดี๋ยวผมจะมาแจกเลยนะเดี๋ยวผมจะแจกในคลิปต่อๆไปนะครับผมผมจะสุ่มนะไม่ใช่ว่าผมจะแจกทุกคนที่มาเม้นนะอันนั้นก็ไม่ไหวนะผมว่าตังค์ไม่ได้เหลือนะก็จะแจกเป็นสักห้าสิบการีน่าร้อยการีน่าว่าไปนะครับผมแล้วแต่ไลค์นะแล้วแต่ยอดวิวแล้วแต่ไลค์ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนละกันนะครับผมบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ